สวัสดีทุกคนครับพบกันเช่นเคยกับผมแมนโกศินทร์นะครับที่เพจวงในไทยลีกและทางไลน์แอดโก888ครับวันนี้วันเสาร์นะครับฟุตบอลไทยลีกนัดสุดสัปดาห์ครับเป็นเกมสัปดาห์ที่ 13 มีแข่งกัน 4 คู่นะครับก็จะเลือกมา 2 คู่ที่ถือเป็นบิ๊กแมตช์นะครับมาวิเคราะห์เกมกันสำหรับคู่แรกครับไปเริ่มกันที่เกมระหว่างทาง BG ปทุมยูไนเต็ดแชมป์เก่านะครับจะเปิดบ้านพบกับสมุทรปราการซิตี้ FC เล่นที่ลีโอสเตเดียมครับเกมนี้ BG เจอปัญหานักเตะบาดเจ็บแล้วก็ ไม่พร้อมลงสนามหลายคนนะครับขาดไปหลักๆเนี่ยกองหลังก็จะไม่มีทั้งอีฟานฟันดี้ซึ่งเดินทางไปสมทบกับทีมชาติสิงคโปร์เตรียมสู้ศึก AFF Suzuki Cup แล้วนะครับซึ่งสิงคโปร์เป็นเจ้าภาพ และก็รวมถึงจักรพันธ์ไพสุวรรณครับซึ่งมีอาการบาดเจ็บด้วยนะครับกองหลังวันนี้ก็จะมีวิกเตอร์กาโดโซอันเดตุนเยสแล้วก็อีกคนหนึ่งก็จะเป็นเจ้าหนุ่มนะครับชาตรีฉิมทะเลนะฮะประตูยังเหมือนเดิมชัดชัยบุตรพรหมนะครับแบ็กซ้ายใช้อภิสิทธิ์โสรดานะครับเพราะว่าเออร์เนสโตภูมิภากับทาง อีกคนก็คือยอดรักในเมืองรักก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับแบ็คขวาเป็นสันติภาพจันง่อม กองกลางนะครับจะมีชวัฒน์วีรชาติยืนเล่นกับสารัตอยู่เย็นนะครับโดยมีทางคีวินอินเกรโซเป็นทางเลือกอีกคนหนึ่งนะฮะในแนวรุกก็จะไม่มีทั้งปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์แล้วก็เจนรบสพดีซึ่งเจ็บจากเกมที่แล้วนะครับกองหน้าตัวหลักก็จะเหลือแค่ธีรศิลป์แดงดาทางศิโรจน์ฉัตรทองก็อาจจะเป็นแค่ตัวสำรองก่อนนะครับก็คงจะเพิ่มสุมัญญาปุริสายเข้าไปอีกคนหนึ่งในตำแหน่งกลางรุกนะฮะ ก็ถือว่าสภาพทีมมีปัญหาแต่ว่าเกมรับก็ยังค่อนข้างจะเหนียวแน่นอยู่นะครับส่วนฝั่งของผู้มาเยือนอย่างสมุทรปราการซิตี้ FC ครับก็ยังขาดทั้งเจริญศักดิ์วงกรนะครับที่เจ็บพักยาวยูโตโอโนะก็เจ็บอยู่นะครับกองหลังนี่จะได้อาริสซาฟิรวิชยืนเป็นตัวหลักคู่กับสรยุทธสมพิมพ์นะครับแบ็กซ้ายชัยวัฒน์บุราณกลับมาประจำการได้แล้วแบ็กขวาเป็นสุพนันบุรีรัตน์นะครับกลางนี่ก็ใช้ทาง พุทธไสโคเจริญกองกลางทีมชาติสปป.ลาวเล่นกับนพพลพลคำนะครับข้างหน้าก็จะเป็นทาง เอเลอันโดรกอนซาก้าเล่นกับพัสพลเฉิดวิจิตรนะครับ อีกคนหนึ่งอย่างชัยวัฒน์ศรีนาวงศ์ร่างกายยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อยต้องมารอดูว่าความฟิตจะผ่านหรือเปล่านะครับด้านข้างฝั่งขวาก็จะใช้ทางจิรอัตวิงวอนนะครับดาวรุ่งลงมาเล่นแทนทาง เจริญศักดิ์ที่เจ็บแล้วก็ซ้ายเป็นไดสเกะซากาอินะครับก็ดูจากสภาพทีมแล้วสมุทรปราการก็ปัญหาตัวหลักขาดเพียบเลยส่วน BG ตัวที่ขาดไปผมว่าก็ยังมีอะไรที่ทดแทนกันได้ไม่ได้ด้อยลงมากนักนะครับโดยเฉพาะการที่ยังมีธีรศิลป์ยังมีกาโดโซยังมีตุนเยสนะครับดิโอโก้เองก็กลับมาซ้อมแล้วนะฮะแต่ว่าวันนี้คงจะยังไม่มีชื่อก็ดูแล้วตัวหลักที่จะเป็นคนผลิตสกอร์หรือว่าเป็น key man สำคัญเนี่ย BG ยังค่อนข้างพร้อมกว่าและเล่นในบ้านด้วยโอกาสจะพลาด3แต้มผมว่าค่อนข้างยากครับ ปราการเองคงจะต้องตั้งรับระโต้นะครับแล้วก็คงจะโอกาสที่จะบุกมาแบ่งแต้มเนี่ยยากมากผมว่า BG วันนี้3แต้มไม่ได้ยากเกินไปนะครับก็เชื่อว่า BG จะทำได้ตามเป้าหมายนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งครับเป็นบิ๊กแมตช์เลยนะครับเกมระหว่างชลบุรี FC พบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดชลบุรีนัดนี้จะยังใช้บุคลีเหลี่ยมดีเล่นแบ็คขวาเหมือนเดิมนะครับแทนที่ของนพนนท์โคชพลายุกที่ยังไม่สมบูรณ์ประตูยังเป็นชนินแซ่เอี่ยนะครับเซนเตอร์ก็ใช้จูเนียร์เอลสตาลนะครับเล่นกับทางเลโตเคลิสแล้วก็ทรงชัยทองฉ่ำแบ็กซ้ายเป็นฉัตรมงคลเรืองธนาโรจน์นะครับกลางก็จะมีกฤษดากาแมนวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญจีดีคันยุคนะฮะมีทางเกิกฤทธิ์ทวีการ ยูบยองซูแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างเดลิสมูริโลนะครับส่วนฝั่งของบุรีรัมย์ครับปัญหาการจัดทีมก็ยังไม่มีพริดลฉ่ำรัศมีที่บาดเจ็บนะครับเซนเตอร์เรบินโซลาก้าไปเล่นทีมชาติอิรักติดทีมชาติช่วงฟีฟ่าเดย์ดีเกายังเจ็บอยู่นะครับคือประตูเนี่ยศิวรักษ์เทศสูงเนินอยู่แล้วนะครับเซนเตอร์3คนก็ต้องเป็นตัวไทยล้วนเลยนะฮะมีทางพันษาเหมวิบูลย์นะครับมีทาง ธินกรอสุรินทร์แล้วก็ชิติพัฒน์แทนกลางนะครับส่วนแบ็กซ้ายก็ยังต้องใช้งานปิยพลพานิชกุลไปยืนเหมือนเดิมทางขวาเป็นกัปตันต้นนฤบดินทร์วีรวัฒโนดมนะครับกลางก็จะใช้งานตอนนี้เป็นรัตนกรใหม่คามิเป็นตัวหลักนะครับอีกคนหนึ่งก็น่าจะใช้จักรพันธ์แก้วพรหมนะครับข้างหน้าตัวรุกเนี่ยนะครับก็จะมี3คนสุภโชคสารชาติสุภชัยใจเด็ดแล้วก็รวมไปถึง ทางโรซ่านะครับซามูเอลโรซ่ากอนซาเวสแล้วก็จะมีไมคอนมาเกวสเป็นตัวเลือกด้วยนะครับก็ดูจากสภาพทีมต่างๆแล้วชลบุรีสู้ได้นะฮะฟอร์มกำลังดีเลยอยู่ในหัวตารางกลุ่ม top four ด้วยส่วนบุรีรัมย์เนี่ยก็ต้องการที่จะเก็บ3แต้มเพื่อจะกลับขึ้นไปแซงแบงคอกยูไนเต็ดเป็นจ่าฝูงให้ได้ตอนนี้แต้มเท่ากันอยู่ที่26คะแนนส่วนชลบุรีถ้าชนะได้เนี่ยเพิ่มมาเป็น24แต้มก็จะขึ้นมาติด top three เลยนะครับคู่นี้ผมว่าบุรีรัมย์ไม่ง่ายครับยิ่งกองหลังตอนนี้ไม่มีตัวต่างชาติด้วยนะครับแล้วชลบุรีเองก็มีที่เด็ดเรียกเป็นนาทีบาปช่วงท้ายตลอดเลยจากทางวรชิตจากทางจิริคันยุคเนี่ยนะฮะผมว่าวันนี้ชลบุรีมีแต้มนะครับในบ้านโอกาสสัก1คะแนนเป็นอย่างน้อยและก็ลุ้นถึง3แต้มได้เลยนะครับวันนี้ก็ฝากวิเคราะห์ไว้2คู่นะครับเจอกันเป็นประจำที่เพจวงในไทยลีกและทางไลน์แอดโก888วันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ